3เริ่มได้ครับเริ่มรายการ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่อยู่ทางบ้านอาตมาภาพสามเณรกุ๊กเกียรติเพ็งจันทร์อายุ10 ปีอยู่ชั้นป.4 โรงเรียนบ้านน้ำตกตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร การเรียนรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทย วันนี้อาตมาภาพจะมานำเสนอ อธิบายหมอพรผู้วิเศษหมอเทวดา เมื่อผู้คนพากันรู้ว่าหมอพรรักษาโรคได้ ชมังนัก จึงทำให้ร่ำลือ และแตกตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองจน ผู้คนพากันตั้งฉายาหมอพรว่าหมอพรผู้วิเศษ บ้างหมอพรเทวดาบ้าง พระองค์ไม่โปรดให้ใครเรียก พระองค์ว่าเสด็จ ในกรม หรือยกย่องเป็นเจ้านายแต่ให้เรียกพระองค์ว่าหมอพรเมื่อมีประชาชน มาหาหมอพรให้รักษาก็ทรง ต้อนรับด้วยไมตรีจิต และรักษาให้โดยไม่คิดค่ารักษาแต่ประการใด นอกจากจะเชิญไปรักษาตามบ้าน ซึ่งเจ้าของ ไข้จะต้องหารถราให้หมอพรเสด็จไปและกลับซึ่ง โดยมากเป็นเพียงรถม้าเท่านั้น ได้มีการเล่าสืบเนื่องเป็นที่ โจษจันกันว่า หมอพรทรงมีอภินิหารถึงกับ ชุบชีวิตคนที่กำลังใกล้จะตายแล้วให้ฟื้นขึ้นมาได้ มีครอบครัวคนจีนใน สำเพ็งรายหนึ่ง สามีเจ็บหนักดูเหมือนจะเป็นวัณโรคซึ่งเรียกกันว่า สมัยนั้นว่า ฝีในท้อง และใกล้จะตายเต็มทีแล้วลูกเมียได้พาไปหาหมอมากมาย แม้จะเป็นหมอน้ำมนต์ ที่ไปสาะแสวงหาตามวัดมาอาบมารดกันแล้ว อาการก็ไม่ดีขึ้นมีแต่ทรงกับทรุด บ่ายวันหนึ่งหมอพรเดินถือ หลวมยานุ่งผ้าม่วงไว้ในหนวด เข้าไปในสำเพ็งรู้ไปถึงเมียคนเจ็บหนัก เมื่อรู้ว่าหมอพรมาก็วิ่งไปกราบที่พระบาท ร้องไห้
มองกล้อง
ร้องห่มว่า ขอให้ไปช่วยชีวิตสามีไว้สักครั้ง จะเสียเงินเสียทอง เท่าไรก็ยอม หมอพรจึงเดินตามเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ และไปพินิจพิเคราะห์ ตัวเฒ่าแก่ใหญ่ ที่กำลังหายใจ ครอกอยู่ ได้ทำพิธีเป่ามนต์และท่องคาถาอยู่พักหนึ่ง แล้วอัญเชิญคุณ พระมาทำน้ำมนต์ และรดคนไข้ รายนั้นพร้อมทั้ง กับให้ยา ไทยไว้ขนาดหนึ่ง แล้วหมอพรก็ทรงอำลาจากไป ชั่วเวลา ไม่นานนัก หมอพรได้ไปฟังผลของการรักษา ปรากฏว่ามีอาการดีขึ้นอย่างทันตา เห็นคนไข้ที่มีเงินทองมากมายได้ลุกขึ้นกราบพระบาท และเรียกให้ภรรยาไปเอาเงิน เพื่อจะมอบให้เป็นค่ารักษาแทนที่หมอพรจะรับไว้กับโบกพระหัตถ์ และรับสั่งว่าพระองค์ไม่ใช่หมอที่ต้องการเงิน ขอให้นำเงินนั้นไปทำ สาธารณประโยชน์ อย่างอื่นต่อไป ดูเหมือนว่าคนไข้คนจีนคนนั้นได้มอบเงินจำนวนนั้นในการ สร้างศาลาการเปรียญที่วัดแห่งหนึ่ง มีเรื่องเล่าต่อกันมาอีกว่า ครั้งหนึ่ง นางละครคณะปรีดาลัย คนหนึ่งท้องแก่ใกล้คลอด เกิดเจ็บท้อง ขึ้นมากะทันหัน พวกละครวิ่งวุ่นกันไปทั้งโรง เนื่องจากดึกมากแล้ว ไม่สามารถจะไปตามหมอที่ไหนได้ บังเอิญมีพวกในคณะละครรู้จักหมอพรดีว่า รักษาคนไข้หายเป็นปลิด ทิ้ง มามากราย แล้ว แต่ก็ไม่ทราบว่า หมอพรจะมีความสามารถเป็นหมอตำยา ทำคลอดได้หรือไม่ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าดี กว่าที่จะไปพามเอา คนที่ไม่มีความรู้ทางหมอเลยมาทำคลอด จึงพากันไปตามหมอพรมา เมื่อหมอพรพร้อมกับ รวมยา มาถึง ก็รับสั่งว่าพระองค์ไม่มีความรู้ทางด้านหมอตำยาเลย แต่ทนอ้อนวอนของพวกละครไม่ได้ ก็ลงมือปฏิบัติ การทำคลอดอย่างที่รับสั่งว่าไม่มีความรู้ แต่การทำคลอด ได้สำเร็จลงอย่างง่ายดาย หมอพรได้มอบยา ได้มอบ ยา
ได้มอบ
ได้
ยา
มอบยากลางบ้านไว้ให้ ทั้งแม่และลูกคู่นั้นก็ปลอดภัยอย่างน่าอัศจรรย์ ทำให้เกิดข่าวลือว่า พระองค์มีมนต์อาถรรพ์ ทำให้ผู้ที่เจ็บท้องรายอื่นๆในกรุง นึกถึงหมอพร และปรารถนาที่จะได้หมอพรมา เป็นหมอตำยา เป็นหมอตำแยเสียทุกราย หมอพรก็อนุโลมให้ตามความประสงค์เท่าที่ พอจะหาเวลามาได้ และทำให้ เปล่าๆ โดยไม่คิดเงิน
นี่คือประวัติของหมอพรเบื้องต้นเรื่องรักษาโรคตำแยมาเลย
นี่คือประวัติ ขององค์หมอพร
หรือสมเด็จกรมหลวงชุมพร
หรือกุมารหลวงชุมพร
เขตอุดมศักดิ์
เขตอุดมศักดิ์
ต่อไปพบกับยอดยาชาสมุนไพร
ต่อไปก็พบกับยอดยาสมุนไพร
ชา
ชาสมุนไพร
ใครอ่ะ
ขอเชิญพบกับน้องนายต่อครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ที่น่ารักทุกท่าน
ที่น่ารักทุกท่าน ผมเด็กชายปรเมศ
ผม
นานุติ อายุ 9 ปี
เรียน
เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตก ชั้นป .3
จะนำสาระดีๆมาฝาก
จะนำสาระดีๆมาฝาก
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
ที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน
ที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน
ชมและสดอยู่
ชมไลฟ์สดอยู่
ที่เข้ามาชมอยู่ก็ดี
ที่เข้ามาชมอยู่ก็ดี
จะได้ฟังสาระดีๆ
จะได้ความสาระดีๆ
เกี่ยวกับสมุนไพรที่เป็นชา
เกี่ยวกับสมุนไพรที่เป็นชา
และเป็นยา
และเป็นยา
ตัวแรกไหมครับ
ตัวแรกเลยครับ ชาใบชะพลูบำรุงธาตุ ใบชะพลู 100 กรัม มีแคลเซียมสูงถึง 601 มิลลิกรัม สำหรับสรรพคุณก็มีดังนี้ช่วยขับเสมหะ แก้ธาตุพิการ บำรุงธาตุ แก้จุกเสียดได้ ควบคุม น้ำตาลในเลือด และที่สำคัญช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง
ผักแพรวชาผักแพรว
ชาผักแผ้วช่วยขับลม ผักแพว100 กรัมมีแคลเซียมสูงถึง573 มิลลิกรัมและอุดมไปด้วย ฟอสฟอรัส
ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัส
แคลเซียมวิตามินเอและซีมีไฟเบอร์สูงผักแพวจะมีกลิ่นหอมและฉุนมีรสชาติที่เผ็ดเล็กน้อยมีสรรพคุณช่วยขับลมช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อจึงสามารถช่วยให้ขับถ่ายได้สะดวก ชาใบยอรักษาอาการท้องร่วงใบยอ100 กรัมให้แคลเซียมถึง469 มิลลิกรัมมีสรรพคุณช่วยลดไข้ รักษาอาการท้องร่วง
หมูกล้องมือนอง
ส่วนผสม มีรสเด็ดร้อนช่วยขับลม ในลำไส้สำหรับใบยอ100 กรัมให้พลังงานต่อร่างกาย73 กิโล แคลอรี่
ไหนอ่ะกิโลแคลอรี่
มีเส้นใย วิตามินเอ ซี
วิตามิน B1
วิตามิน B1
แล้วก็วิตามิน B2
วิตามิน B2 ไนอาซิน
มี
7.2 มิลลิกรัม
มิลลิกรัม มีวิตามินซี3มิลลิกรัม
มีวิตามินซี3 มิลลิกรัม
นี่คือสาระดีๆ
นี่คือสาระดีๆ
ที่จะเอาไปใช้ในครอบครัว
ที่จะเอาไปใช้ในครอบครัว
ดูแลคนในครอบครัว
ดูแลคนในครอบครัว
อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับ
อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับ
ใช้ยาเป็นชา
ใช้ยาเป็นชา
ใช้ชาเป็นยา
ใช้ชาเป็นยา
สืบทอดภูมิปัญญาชาติไทย
สืบทอดภูมิปัญญาชาติไทย
คืนนี้ก่อนนำสาระดีๆแค่นี้ก่อน
คืนนี้ก็นำสาระดีๆแค่นี้ก่อน
พบกับ
พบกับพระอาจารย์
ชัดแล้ว ทำเวลาตีตัวแล้ว เอาลองช้าหน่อย ขอความสุขความสวัสดี จงมีแด่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก 59 ตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ได้น้อมนำสาระดีๆมายัง ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังเพจไลฟ์สดอยู่ ที่ชมสดอยู่ก็ดีที่เข้ามาย้อนชมภายหลังก็ดี ได้จดนำ สาระดีๆเพื่อเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันและครอบครัวและคนใกล้ชิด หรือคนในชุมชน ก็ได้ฟังอารัมภบทเกี่ยวกับประวัติหมอพรในการรักษาหรือในนามอีก อย่างหนึ่งก็คือเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่เราท่านทั้งหลาย ไม่ทราบว่าหมอพรคือใครใครคือหมอพร ก็ได้กระจ่างแจ้งว่า หมอพรหรือหมอเทวดา ก็ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแพทย์แผนไทยอีกท่านหนึ่ง และพระองค์ท่านก็มีนามว่าเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งมีศาลอยู่ทั่วประเทศนับพันพันที่พันพันแห่ง ไว้เป็นที่สักการะและเป็นที่เคารพบูชาเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง ในค่ำคืนนี้ก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับหมอองค์หมอพรที่ท่าน เป็นหมอตำแยทำคลอดให้กับผู้ป่วยในสมัยโบราณกาล แล้วก็ประสบความสำเร็จซึ่ง เป็นองค์หนึ่งเป็นท่านหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถอย่างมากมายและเป็นคุณูปการแก่ประเทศชาติที่ได้ทำรับตำราไว้ ในค่ำคืนนี้ยอดยาชาสมุนไพรตอนที่ 107 เกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์จะได้น้อมนำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านและญาติโยม ให้ใช้ให้เป็นก่อให้เกิดประโยชน์อันที่หนึ่ง ก็คือ ชา <coughs> ใบชะพลู คือวิธีการทำวิธีการนำมาใช้หาใบชะพลูที่เป็นเถา ทั้งใบทั้งก้านทั้งเถาล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นฝอยฝอยฝอยตากแดดไว้แห้ง จะเป็นประโยชน์ในการดูแลอาการปวดเมื่อยและอาการ ธาตุพิการนะคะแก้จุกเสียดลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้ดี วิธีการใช้ก็คือเมื่อตากแดดได้แห้งเก็บใส่ภาชนะไว้ให้หยิบมาหนึ่งหยิบมือใส่น้ำร้อน หนึ่งแก้ว แล้วค่อยรับประทานเช้าแก้วเย็นแก้ว อันนี้จะช่วยดูแลเกี่ยวกับ คนมีปัญหาเรื่องแคลเซียมคนมีปัญหาเรื่องอาการปวดจุกเสียดแน่นเฟ้อแน่นท้อง และช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงอีกด้วย นี่คือยอดยาชาชุดที่หนึ่งชา ใบชะพลูซึ่งมีอยู่ในครัวเรือนในรั้วในสวนของเราอยู่ทุกท่านทุกๆคนที่รู้จัก ที่ไม่รู้จักก็ไปซื้อตามร้านค้าสมุนไพรที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยเรานะจ๊ะจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ดีนี่คือยอดยาชาชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองผักแพรว ผักแพรว ช่วย อาการในการท้องอืดท้องเฟ้อขับลม วิธีการใช้ก็คือผักแพรนี่จะปลูกง่ายญาติโยมแค่ปักไม่กี่วันก็ เอามานำเป็นยาเป็นชาและเป็นผักหมวดกับอาหารการกินได้ด้วยยังเป็นการต้านอนุมูลอิสระรักษาโรคมะเร็งลำไส้ได้ดีอย่างชะงักรักแล ก็คือเอาผักแพรมาฝานล้างให้สะอาดตากแดดได้แห้งหรือจะอบแดดก็ได้ แล้วก็ใช้เหมือนกันก็คือ1หยิบมือต่อน้ำ1แก้วเช้าเย็นเช้าหยิบมือเย็นหยิบมือ มีแคลเซียมสูงแล้วก็จะช่วย ขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อสามารถทำให้การขับถ่ายปกติช่วยรักษาอาการลำไส้อักเสบ ต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งกินอยู่เป็นประจำจะไม่ให้ก่อให้เกิดเป็นมะเร็งหรือโรคร้ายต่างๆได้นี่ผักแพรวนี่คือชาชุดที่สอง ทำไว้เรียบร้อยทำถูกต้องนะจ๊ะใส่ขวดใส่อะไรไว้เรียบร้อยญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ชาชุดที่สามนะจ๊ะก็ขอเจริญพรนะจ๊ะโยมอ้อย อาตันเอี่ยมนะคะก็เจริญพรนะคะได้บอกว่าได้ยาหยอดตาไปแล้วใช้ดีมากเจริญพรจ้ะ ได้บูชายาหยอดตามาใช้ดีมากจ้ะเจริญพรนะจ๊ะญาติโยม ชาชุดที่สามชาใบยอ เอาใบยอที่แก่ๆล้างให้สะอาดหั่นฝอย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 ไว้ตากแดดได้แห้ง แล้วก็นำมาใส่ในน้ำร้อนหนึ่งหยิบมือรับประทาน ตอนเช้าตอนเย็นเช้าหยิบมือเย็นหยิบมือหนึ่งช่วยรักษาลำไส้อักเสบนะจ๊ะลำไส้อักเสบและ ยังป้องกันอาการเกิดริดสีดวงลำไส้ ป้องกันอาการ การที่จะเกิดริดสีดวงลำไส้มะเร็งลำไส้มะเร็งกระเพาะได้ดีนี่สรรพคุณของ ชาใบยอที่จะก่อให้เกิดประโยชน์และคุณอย่างมากมาย รู้จักวิธีใช้ รู้จักวิธีกินนำเอาไปพืชที่อยู่ตามท้องถิ่นของเราที่เราสามารถเรียกหาเรียกใช้รู้จักใช้เป็นคุณไม่รู้จักใช้จะเป็นโทษทุกอย่างมีทั้งคุณทั้งโทษอันจะก่อให้เกิดประโยชน์และเกิดโทษก็อยู่ที่เรา รู้จักใช้เพราะนั้นคืนนี้ได้น้อมนำสิ่งที่เป็นประโยชน์คือชาทั้งสามชุดแล้วและประวัติเกล็ด ขององค์หมอพรหรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ต่อไปก็จะเป็นยอดยาเกี่ยวกับอาการปวดเมื่อยของ ร่างกายหรือคนที่มี กล้ามเนื้ออ่อนแรงมือเท้าไม่มีกำลังก็ใช้เกล็ดยาขององค์หมอพร ให้เกิดเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย ต่อจากเมื่อคืนนะจ๊ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะจ๊ะ นะหลวงตู่พักผ่อน บ้างนะหลวงตู่เจริญพรโยมอุทัยสุขเจริญดาหลาอนามัยวิเชียร เมืองนาโพแล้วก็อะไรนี่พี
ไพใบบุญ
ไพบูลย์แล้วก็อมรรัตน์ชวลิตวงศ์โสมเจริญพรทุกๆท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วจดจำไว้นะจ๊ะ
อมรรัตน์
ยอดยาแก้โรคเท้าไม่มีกำลังกล้ามเนื้ออ่อนแรงของเสด็จกรมหลวงชุมพร หรือองค์หมอพรซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติอันมีค่าอย่างยิ่งให้ลูกให้หลานประชาชนชาวไทยได้ใช้ก่อให้เกิดประโยชน์ชุดที่หนึ่ง นะจ๊ะโยม ให้เอาต้นขออภัยให้เอาใบมะฟิดนะจ๊ะหนึ่งกำมือ เอาใบมะฟิดหนึ่งกำมือ ผักเสี้ยนผี หนึ่งกำมือ ว่านน้ำหนึ่งกำมือ ใบบัวบกหนึ่งกำมือสมุนไพรมีทั้งหมด4อย่าง ใบมะฟิดหนึ่งกำมือใบผักเสี้ยนผีหนึ่งกำมือว่านน้ำหนึ่งกำมือใบบัวบกหนึ่งกำมือเมื่อได้ตัวยาทั้ง4อย่างแล้ว นำมามีวิธีการสองอย่างนำมาต้มกับน้ำ3 ลิตร ครึ่งชั่วโมงกรองเอาแต่น้ำรับประทานเช้าแก้วเย็นแก้วนี่วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองเอามาตากแดดให้แห้งแล้วบดเป็นผง ปั้นกับน้ำผึ้งละลายน้ำผึ้งเป็นลูกกลอนเท่านิ้วก้อย รับประทานเช้าหนึ่งกลอนเย็นหนึ่งกลอนก่อนอาหาร นะจ๊ะ จะช่วย ประมาณ30 วันโยม คนที่มีปัญหาเรื่อง ข้อเท้ามือเท้าไม่มีกำลังกล้ามเนื้ออ่อนแรง ได้ผลดีอย่างชะงักและยังช่วยอาการโรคเหน็บชาได้ดีอีกด้วย นี่คือเกล็ดยาเกี่ยวกับมือเท้าไม่มีกำลังกล้ามเนื้ออ่อนแรงของเสด็จกรมหลวงชุมพรหรือองค์หมอพร หรือหมอเทวดา
กินครั้งละเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นลูกกลอนเช้าหนึ่งกลอนเย็นหนึ่งกลอนก่อนอาหาร
ก้อนเท่านิ้ว
ก้อนเท้านิ้วก้อยจ้าโยมก้อนเท้านิ้วก้อยนะจ๊ะ ก้อนเท้านิ้วก้อยนะจ๊ะเมื่อได้ยินได้ฟังได้ชมแล้วก็จดจำไว้นะจ๊ะ นี่คือขนานที่หนึ่ง ขนานที่สองขนานที่สอง หนึ่งนะจ๊ะเอา ดีปลีลูกพลูหนัก3 บาท ยาดำหนัก3 บาท รากตองแตกหนัก3 บาท ใบส้มปอยหนัก3 บาท กำมะถัน เหลืองสตัวเรียบร้อยก่อน นะจ๊ะหนัก3 บาทหัวกระชายหนัก3 บาทตัวยา7 ชนิดตัวยา7 ชนิดนะจ๊ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย แล้วก็ ลูกมะกรูด33 ลูกผ่าเป็น2 ซีกนะจ๊ะ ผ่าเป็น2 ซีกแล้วก็ผ่าอีกคือพูดง่ายๆลูกหนึ่งผ่าสี่ชิ้นเอา3ทิ้ง1นำไปใส่หม้อดิน เติมน้ำ5 ลิตรเติมน้ำ5 ลิตร เติมน้ำ5 ลิตรต้มครึ่งชั่วโมง นะจ๊ะให้รับประทานหลังอาหารวันละ1แก้วกาแฟ รับประทานหลังอาหาร1แก้วกาแฟก่อนนอน จะช่วยบรรเทาอาการมือเท้าไม่มีกำลังข้อไม่มีกำลังและโรคเหน็บชาได้ผลดีอย่างชะงักนักแลนะจ๊ะ ก็ขอเจริญพรนะจ๊ะอะไรนี่ VANN อะไรนี่
วันนารุดี
วันนุดาวันนุดีนะจ๊ะอาจารย์อ่านไม่ออกเลยภาษาอังกฤษนะจ๊ะญาติโยม จดไว้จำไว้นะจ๊ะก็ประชาสัมพันธ์อีกนะจ๊ะยอดยาเกล็ดยาที่100ตอนที่ทำจบไปแล้ว ก็ได้จัดพิมพ์แล้วแล้วก็วันที่10ก็จะทยอยส่งให้กับทุกท่านที่แสดงความจำนวนเข้ามาในเพจวัดฝากข้อความไว้ในเพจวัดชื่อที่อยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดรัฐปัตตานีมือถือเรียบร้อย เพื่อสะดวกง่ายในการจัดส่ง นะจ๊ะ โรงพิมพ์เขาแจ้งแล้วเล่มละ200ค่าจัดส่งอาจารย์ก็จะช่วยเองหรือโยมจะช่วยค่าจัดส่งก็แล้วแต่โยมนะจ๊ะนี่ก็กรณีที่1แล้วก็กรณีที่2ก็คืออนุโมทนาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ร่วมกัน เสียสละเงินทองสร้างอโรคยาสถานพยาบาลหรือสถานพยาบาลแห่งนี้ที่เป็นที่ประดิษฐานอยู่ด้านหลังก็คือมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระปฏิมาฝามือเป็นองค์ปู่ชีวโกมารภัจซ้ายมือเป็นเสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือองค์หมอพร นี่คือสถานที่นี้ที่กำลังใช้ไลฟ์สดทุกคืนทุกคืนก็จะได้เห็นถึงความคืบหน้าในการก่อสร้างได้ญาติโยมช่วยกันสละเงินทองเพื่อสร้างเสนาสนะและใช้เป็นสถานที่เรียนรู้สถานที่สงเคราะห์ช่วยเหลือชาวบ้านและเป็นแหล่งค้นหาองค์ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาสมุนไพรไทยทั่วประเทศที่จะใช้ในโอกาสต่อไปกำหนดเปิดแล้ววันที่2 พฤษภาคม 2564 ปีหน้าก็จะทำบุญใหญ่นะจ๊ะ ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆท่านนะจ๊ะพริกแกงเผ็ดนะจ๊ะนมัสการเจริญพรจากทุกๆท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมรับฟัง เพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน เกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ที่เราจะต้องทำ ภูมิปัญญาที่มีชีวิตให้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้สืบได้จดได้จำนำเอาไปใช้อย่างถูกต้องเพราะการรักษาชีวิตเป็นการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมคือการรักษาชีวิตรู้จักทนุถนอมน้ำใจรู้จักทนุถนอมร่างกายดูแลสังคมให้มีความสมัครสมานสามัคคีอยู่กันสงบสุขร่มเย็นอยู่กันให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตประจำวันอย่างผาสุกดัง คำที่ว่าถ้าเรารู้จักรักษากายวาจาใจของเราดีแล้วรู้จักรับประทานอาหารเราดีแล้วก็ร่างกายจะห่างไกลโรคหวังว่าภูมิปัญญาที่ได้ถ่ายทอดเป็นเกล็ดยาภูมิปัญญาทั้งเป็นตำรับยาชาสมุนไพรและเป็นตำรายาขององค์กรมหลวงชุมพร ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ใครได้ชมได้ฟังแล้วก็ขอมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์และแข็งแรง เราก็จะจัดกันทุกค่ำคืน1 ทุ่มเป็นต้นไป จนกว่าจะ สิ้นสุดเกล็ดยาเราก็ทำไปเรื่อยมีเป็นหมื่นเป็นแสนนะจ๊ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ใครที่มีความสนใจที่จะรับไว้เพื่อจะเอาไปใช้เกิดประโยชน์ก็คือเล่มหนึ่งก็จัดพิมพ์แล้ว นะจ๊ะฝากชื่อที่อยู่ไว้เรียบร้อยนะจ๊ะ
มีคำถามว่า
มีคำถามอะไรไหมจ๊ะ
ตอนนี้ยังสามารถสั่งหนังสือได้ไหมคะ
ได้จ้ะ จองหนังสือได้จ้ะคนเล่มละ200โรงพิมพ์เขาบอกมาแล้ว นะจ๊ะจะเอากี่เล่มก็แล้วแต่โยมนะจ๊ะจะช่วยค่าจัดส่งก็ได้ไม่ช่วยก็ได้ไม่ได้ว่าไงอาจารย์ก็ส่งให้จ้ะ จองได้ทุกคนนะจ๊ะยังสั่งได้อีกไหมคะได้จ้ะญาติโยมสั่งได้นะจ๊ะ ฝากข้อความใต้เพจวัดคืนนี้แหละฝากข้อความใต้เพจวัดชื่อจริงนามสกุลจริงบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัด รหัสไปรษณีย์เบอร์มือถือเรียบร้อยแอดมินจะเข้าไปต่อเข้าไปถามเรียบร้อยเราจะทยอยส่ง วันที่10พฤศจิกายนเนี่ยเป็นต้นไปเริ่มทยอยส่งแล้วนะจ๊ะญาติโยมเริ่มทยอยส่งแล้ว นะวันที่10นะหลังจากตรวจ อักษรเรียบร้อยแล้วก็จัดเข้ารูปเล่มแล้วก็ส่งไปให้กับ <coughs> ญาติโยมทุกท่านนะจ๊ะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังมีไว้ในครัวเรือนหยิบใช้ให้ถูกต้องหยิบใช้ถูกวิธีชีวิตของเราก็ปลอดภัยห่างไกลโรคหวังว่า เราท่านทั้งหลายจะให้ความสำคัญในการรักษาสมบัติชาติรักษาภูมิปัญญาชาติอันเป็นมรดกอันล้ำค่าอันยิ่งใหญ่มากกว่าทรัพย์สินเงินทองคือร่างกายและชีวิตของเรา รู้จักดูแลคนในครอบครัว ดูแลสังคมดูแลประเทศชาติให้มีความสงบสุขร่มเย็นถือว่าได้ตอบแทนแผ่นดินแล้วช่วยกันไม่ให้ทรัพย์สมบัติอันเป็นภูมิปัญญาด้านสมุนไพรไทย ไม่มีชาติไหนสู้ชาติไทยเราได้เรื่องเกี่ยวกับภูมิปัญญาสมุนไพรมีหมอเก่งๆทั่วประเทศแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านมีอยู่ทั่วประเทศปรึกษาหารือท่านได้ขอคำแนะนำขอคำชี้แนะจะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไรขอวิธีการใช้ดูแลรักษาไปหาท่านหรือจะไปร้านค้าสมุนไพรที่มีอยู่ทั่วประเทศไปจัดหาสมุนไพรมาดูแลสุขภาพกันได้นะจ๊ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาก็เป็นแค่ฟันเฟืองส่วนหนึ่งที่จะช่วยผลักดัน ให้แก่ญาติโยมได้จดได้จำนำสิ่งดีๆออกไปใช้นะจ๊ะในค่ำคืนนี้ ขอพระคุณ จ้าเจริญพรนะจ๊ะจำนงบุญมาและก็ทุกๆคนนะจ๊ะทั้งเข้ามารับชมรับฟังในค่ำคืนนี้ ดูแล้วช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยดูแลสุขภาพกันนะจ๊ะอาตมาก็หวังว่า อาจจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งอย่างมหาศาลก็ขอ เจริญพรทุกท่านในค่ำคืนนี้ ที่ให้เกียรติ รับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ทุกค่ำคืน 1 ทุ่มเป็นต้นไป ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ให้กำลังใจดูแลซึ่งกันและกันดูแลสุขภาพมีปัญหาสุขภาพหรือการใช้สมุนไพรก็ติดต่อสอบถามที่062 353 6899 062 353 6899 ยินดีให้คำแนะนำในการใช้สมุนไพรข้อดีข้อเสียและโรคที่เกิดขึ้นกับตัวท่านนะจ๊ะค่ำคืนนี้ขออำนวยอวยพรให้แก่คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกป้องรักษาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตลอดถึงปู่ชีวโกมารพัฒน์ตลอดถึงกรมเสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือ องค์หมอพรจงปกป้องรักษา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานสุขภาพพลามัยแข็งแรงขอให้ประเทศชาติของเรามีความสงบสุขร่มเย็นมีความเจริญทุกๆด้านเป็นร่มโพร่มไทรของชาวบ้านและให้ชาวบ้านจงมีความสุขมีความเจริญขอทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญเจริญพรช่วยไลค์ช่วยแชร์กันด้วยนะจ๊ะญาติโยมเจริญพร